เล่นดีเกินหรือน่ารำคาญ คนดูเริ่มไม่อิน โซเชียลเสียงแตกบทแม่กลิ่น สาว น้ำตาล เล่นดีเกินหรือน่ารำคาญ เป็นอีกหนึ่งตัวละครในเรื่องพรหมลิขิตที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับแม่กลิ่นนำแสดงโดยน้ำตาล พิจักขณา ซึ่งในเรื่องเธอเป็นคู่ปรับกับพุดตาน เบลล่ารานี เรียกได้ว่าเจอกันทีไร เป็นต้องตีกันตลอด และใน อี พี เก้า พุดตานและแม่กลิ่น เปิดศึกตบกันกลางเรือนทำเอายายกุย ห้ามแทบไม่ทัน ล่าสุดมีชาวเน็ตได้เข้ามาตั้งกระทู้พันทิปถามว่าพรหมลิขิต คิดยังไงกับตัวละคร แม่กลิ่น ครับ ซึ่งหลายเสียงบอกว่าน้ำตาลเล่นเก่งและชอบแต่ก็มีหลายเสียงที่รำคาญบทแม่กลิ่นสุดๆ แต่เอาเป็นว่าจะยังไงก็รอติดตามความสนุกและลุ้นต่อว่าแม่กลิ่นกับพุดตานจะมีวันคืนดีกันหรือไม่ โดยมีคอมเมนต์ที่โดนใจอาทิมงสมทบหญิงลงด่วนที่แม่กลิ่น โดนคนด่าครึ่งประเทศขนาดนี้ก็คือต้องชม น้ำตาลที่ตีบทแตกกระจุย คือเล่นถึงฟาดฝีมือใส่กับเบลล่า แบบกินกันไม่ลงอาศัยตาสัมผัสได้ถึงความเกลียด ความไม่ยอมแล้วร้องให้เก่งมากซีนนี้ร้องตัวโยนเลยอยากให้คนค้นพบความสามารถของเขาอีกเยอะๆเลยพรหมลิขิตเก้า ฟังเสียงพน้ำตาลคือเสียงขึ้นจมูกเลยรู้เลยว่า ร้องให้หนักมากน้ำตาลก็คือทุ่มเทกับทุกเรื่องทุกบททุกซีนซีนเล็กๆน้อยๆ น้ำตาลก็เก็บหมดละเอียดหมดทุกซีนขอรางวัลให้กับความทุ่มเทของน้ำตาลหนูจระอาเชียยอวะนอที่ขึ้นนอไประบรางอวะและนพอระหมลิขิตออีพี เก้า ล่าสุดเทอโพสอในไอจีว่าวะนอนี้ไม่ต้ององอรู้นอและว่าเจ้าขห่ออยอพอระอะไรก็ไม่ระอาดาและว่าสองทุ่มอคอริงอดูสอดพอรออมอกนอนาอาเจ หา